อิหร่านเตรียมรับศึกสหรัฐอิสราเอลรอบใหม่ ซ้อมรบช่องแคบเฮอร์มุซ วันที่ 10 ตุลาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar หลังจากห้ามศึกกาซาสำเร็จ แม้ว่าจะเป็นไปชั่วคราว แต่ชาวปาเลสไตน์ก็ได้พักจากการถูกสังหารหมู่โดยเฉพาะในฉนวนกาซา การเคลื่อนไหวทางทหารของอิสราเอลในเวสต์แบงก์ยังไม่จบนะคะ ล่าสุดยังได้ข่าวว่าอิสราเอลยังคงยิงปืนใหญ่ใส่ชุมชนกาซาอยู่ ทรัมป์ก็บอกชัดว่าไม่สามารถรับประกันได้ว่าอิสราเอลจะหยุดยิงแบบสมบูรณ์ แต่พอกาซาดูเหมือนจะเพลาลง ทรัมป์ก็ออกมาเตือนอิหร่านอีก ว่าถ้าไม่ยกเลิกนิวเคลียร์จะโดนลงโทษ ขณะที่ประธานาธิบดีปูตินคุยกับเนทันยาฮูนะคะ ยกหูคุยกันยืนยันว่าปัญหานิวเคลียร์อิหร่านต้องแก้ไขด้วยการทูตเท่านั้น และก็เหมือนกับส่งสารบอกว่าเนทันยาฮูบอกเขาว่าไม่อยากรบนะ แต่มันจริงหรือในเมื่อเวลาให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยจะลุยอิหร่านอย่างเดียวเลย ปฏิกิริยาตอบสนองของอิหร่านก็คือเปิดฉากซ้อมรบฝึกกองเรือเล็กติดมิสไซล์นับพันลำนะคะ ซ้อมรบใหญ่ในช่องแคบเฮอร์มุซทันที สื่อเนี่ยไม่ได้ระบุชัดนะว่าจำนวนมากขนาดไหน แต่ว่าบางสายบอกว่าลงน้ำนับพัน ก็ตามดูค่ะ กองทัพเรืออิหร่านได้เคยเปิดตัวเรือเร็วของกองทัพเรือใหม่ 110 ลำนะคะ ที่ช่องแคบเฮอร์มุซเหมือนส่งสัญญาณบอกว่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวหลักในการคุมพื้นที่นี้ เขาเปิดตัวที่เมืองบันดาอับบาส เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เรือนี้มีศักยภาพที่จะยิงขีปนาวุธจากเรือสู่เรือได้ กองทัพเรือหน่วยพิทักษ์ปฏิวัติของอิหร่านมีเรือเร็วเก่าๆเนี่ยของเดิมเนี่ยหลายร้อยลำ เพิ่มใหม่อีก100 กว่าลำ บางสายบอกว่าจริงๆแล้วมีนับพัน ผลิตขึ้นด้วยตัวเองนะคะ พึ่งตัวเองจากขีดความสามารถในการผลิตทางเรือของอิหร่าน และออกแบบมาเพื่อโจมตี รุมโจมตีเรือข้าศึกขนาดใหญ่ เล็กๆรุมประมาณนั้น เรือเร็วเหล่านี้เคยก่อกวนเรือรบของกองทัพสหรัฐมาแล้วด้วยพลตรีโมฮัมหมัดปักปู ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์อิหร่าน กล่าวระหว่างการเยี่ยมชมฐานทัพเรือ IRGC ออกคำเตือนนะคะ ว่าการเคลื่อนไหวใดๆของฝ่ายตรงข้าม จะถูกตอบโต้อย่างหนักแน่นเด็ดขาด เขาพูดก่อนการซ้อมรบช่องแคบเฮอร์มุซค่ะ แม่ทัพยังบอกอีกว่ามีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ ดังนั้นหากมีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นจากศัตรู จะได้รับการตอบสนองอย่างรวดเร็วและแข็งกร้าว เขากล่าวระหว่างการเยือนหน่วยทหารเรือที่ประจำการอยู่บนเกาะอบูมูซา เกาะเกรตตุน เกาะเลสตตุน และเกาะซีรี ในอ่าวเปอร์เซีย บริเวณช่องแคบเฮอร์มุสนั่นแหละ ช่องแคบเฮอร์มุสสำคัญยังไง สำคัญมาก เพราะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อิหร่านใช้เป็นไพ่เด็ด เอาไว้บีบศัตรู เอาไว้กดดันโลก ช่องแคบเฮอร์มุสนั้นมีความสำคัญค่ะ ทั้งต่ออิหร่านเอง ต่อฝ่ายตรงข้ามและต่อโลกด้วย ประการแรก เป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันหลักของโลก เป็นทางผ่านน้ำมันดิบกว่า 20% ของทั้งโลกนะคะ ในการที่วัดจากปริมาณการใช้น้ำมันทั่วโลก ต่อวัน 17-20 ล้านบาร์เรลต่อวันค่ะผ่านช่องนี้ เป็นเส้นทางส่งออกของประเทศในอ่าวเปอร์เซีย ก็คือยักษ์ใหญ่สายน้ำมันทั้งหลายที่เป็นมหาเศรษฐี ไม่ว่าจะซาอุดิอาระเบีย อิรัก คูเวต กาตาร์ หรือ UAE ต้องผ่านตัวนี้แหละ คิดดูแล้วกัน ปิดแล้วใครบ้างที่จะกระทบ ประการที่2 เป็นเส้นทางเดี่ยวสู่ตลาดโลกสำหรับมหาเศรษฐีอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งมีฐานทัพสหรัฐวางอยู่ ใครล่ะ ฐานทัพใหญ่อยู่กาตาร์นะคะ นอกนั้นก็ยังมีที่ซาอุดิอาระเบีย UAE อีกด้วย ประการที่ 3 ในด้านภูมิรัฐศาสตร์ นี่คือคอขวดทางยุทธศาสตร์ ถ้าถูกปิดจะส่งผลกระทบในวงกว้างทันที ทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคงด้านพลังงาน มหาอำนาจเดียวอย่างสหรัฐยิ่งใหญ่มาได้ก็เพราะคุมธุรกิจและอุตสาหกรรมพลังงานนี่เอง ปิดตรงนี้ก็เหมือนบีบคอ บีบเส้นเลือดใหญ่สหรัฐใช้เป็นแกนกลางในการควบคุมโลกมาโดยตลอดนะคะ นี่แหละอิหร่านจึงมองว่านี่คือไพ่เด็ดที่จะใช้ในการตอบโต้คืนถ้ามีการเปิดศึกฉะกัน ผลกระทบถ้าอิหร่านปิดช่องแคบเฮอร์มุสใครหนักสหรัฐค่ะ ราคาน้ำมันพุ่ง อาจใช้กำลังทหารกดดันทั้งทางการทูตและเศรษฐกิจพร้อมกัน อิสราเอลล่ะ เสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากกลุ่มพันธมิตรอิหร่านรอบทิศเลย และตอบโต้ด้วยการทหารเช่นกัน มันคือรบกันหนักแหละ ปิดช่องแคบฮอร์มุสน่ะ เพราะว่าไม่มีน้ำมันไปส่ง แต่ในขณะที่คนปิดอะสต็อกไว้เพียบ โลกล่ะ แน่นอน กระฉูดสิคะ ราคาน้ำมันราคาก๊าซ เสี่ยงสงครามขยายเป็นสงครามใหญ่และอาจจะ kick off กลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 กลิ่นสงครามล้างตาของสหรัฐอิสราเอลมันโชยแรงมากนะ อิหร่านไม่ยอมการ์ดตกค่ะ ได้ยกระดับกองทัพอากาศด้วยบินรบรัสเซียจีน เสริมระบบต่อต้านอากาศยานจากรัสเซียและมีของใหม่ของอิหร่านเองเพิ่งทดสอบสำเร็จไปใหม่ๆ ขีปนาวุธนั้นเหนือชั้นอยู่แล้วในศึก 12 วันเนี่ยพิสูจน์ชัด ของใหม่ก็เยอะของเก่าก็มาก เรียกว่าพร้อมทั้งคุณภาพและปริมาณ อิหร่านบอกว่าสามารถสู้ศึกยาวกว่า 2 ปีเลย ล่าสุด เปิดตัวอีก บินทิ้งระเบิด B2 ของสหรัฐที่ว่าแน่ๆ ตอนนี้อิหร่านมีมินิ B2 ค่ะ ถอยมาเตรียมปะทะแล้ว
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493